อ่ามีหยังฝากถึงน้องหมวยบ่
หมวยคันหมวยบ่มีงานเฮ็ดกะมาเป็นลูกจ้างอ้ายเด้ออ้ายสิจ้างโยได้นั่นเอามาเจ้านี่หลายบันไดอ้ายก็สิให้ท่อกันนะครับ เพื่อให้หลายกว่าก็ได้ครับหมวย อ้ายยังคือเก่าเด้ออ้ายร้อยโตอยู่โตเป็นผู้มีบุญคุณกับอ้ายเด้ครับบ่ถ้าอ้ายบ่มีโตอ้ายบ่มีไผฮู้อ้ายเด้อ้ายบ่ลืมมันคุณโตกับอ้ายเจ้านี่เด้กับทีมงานครับครับร้านเจ้านี่
ฝากความหักฝากความหักของน้องหมวยบ่เอาว่ามีความ
ฝากยก mini heart ไปเลยเด้อหมวยจะได้กระซังอ้ายยังกะฮักตัวคือเก่าถึงตัวสิเกเรได้อ้ายสิ สิบำบัดเองดอกอ้ายสิเอาใจอ้ายแหละบำบัดเพิ่นเออให้มันหายได้เศร้ายาเสพติดอย่าไปเรียนมันมันบ่ดี บ่ได้ก็เคยลองดอก มันบ่เป็นของดีดอก มันใหญ่มาโดยน้ำนมเด้อบ่ได้ใหญ่มาโดยยาบ้าหรือเหล้าเนาะอ้ายง่ายว่าใหญ่มาย้อนหยังนมแม่นั่นที่กาบตีนแม่นั่นมองสิเจริญรุ่งเรืองนั่น
เอาคันเอาอีกเข้า
ครับ
เขาบอกสุดท้าย
ครับ
คันมีอ่าคันไอ้หมวยมันเมืองอยู่มีหยังอยากจะฝากอีก
อ้ายอาจจะแต่งเป็นล้านคือเก่าอยู่นั่นแหล้ว อ้ายมีเงินหลายล้านแต่ตอนนี้หมวยบ่ต้องห่วงเรื่องเงินนั่นตัดปัญหาไปเลย สำคัญว่าโตฮักอ้ายบ่เท่านั้นล่ะสิมาอยู่กับอ้ายได้บ่เออ ฮักบ่คนนี้นี่เอออันยังฮักก็มาหาอ้ายได้มาหาเจ้านี่ได้ แต่เจ้านี่ต้อนรับเสมอเด้อ เมื่อ อ้อมย่อมพร้อมให้อภัยเสมอ ว่าทำเคยผิดพลาดได้ทุกคนแหละครับ
อ่าโอเคเอา
เราต้องกลับใจครับครับอ้าย